โลกใบนี้จะสดสวยป้าปุ้ยขอให้ช่วยกันมีข้าวของใช้คุ้มค่าไม่สิ้นเปลืองนี่น่ารักต้นไม้ปลูกไว้ถึงเต็มเมืองเพื่อเป็นร่มเงาให้เราได้พักพิงต้องอย่างฉันกาละแมร์ประหยัดน้ำเป็นประจำไม่เปิดน้ำทิ้งขว้างไปให้เสียฟรี เลิกเถอะนะเปลืองไฟเปิดไฟทิ้งอย่างนี้ไก่จังวันสักทีให้ช่วยช่วยกันมหัศจรรย์เจ็ดตัวโน้ตมาเถอะมาหาโดเรมีที่จะทำให้โลกนี้น่าอยู่ทุกคืนวันรวมพลัง โฟร์แองจี้ไม่มียอมแพ้ ต่อให้ยากแค่ไหนเราจะต้องร่วมมือกันเพื่อให้โลกนี้ยังฝันใฝ่แองจี้จ้าจ้าดีดา วันนี้เสนอตอนการผจญภัยครั้งใหม่
สวัสดีค่ะทุกๆคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เมืองแองเจิลทาวน์อันแสนสดใสอีกครั้งนะคะ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า เทอมนี้รับรองว่าต้องมีเรื่องสนุกสนานบานตะไทยเกิดขึ้นมากมายค่ะ
ไม่เลย
อุ๊ย สวัสดีค่ะทุกๆคน
อุ้ยค่ะ
ไก่จังค่ะ
นิน่าค่ะ แหม เปิดเทอมใหม่แล้วพวกเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ดีใจจังเลยค่ะน้าไก่จังเนาะ
นั่นสิจ๊ะไก่จังดีใจที่สุดเลย
เพื่อนๆคิดถึงพวกเรากันบ้างหรือเปล่าคะนิน่าคิดถึงทุกคนเลยค่ะ
เราก็คิดถึงทุกคนนะ
สวัสดี สวัสดีทุกๆคน เป็นยังไงบ้าง
แหมพวกเด็กๆรักใคร่กลมเกลียวกันแบบนี้ รู้สึกดีจริงๆเลยนะคะ
นั่นสิครับ เด็กๆรักกัน คุณครูก็รักกัน happy จริงๆนะครับ
ครูแจ้ก็พูดอะไรก็ไม่รู้อะแย่จริงๆเลย
อ้าวเดี๋ยวสิครับครูติ๋มรอผมด้วย
สวัสดีจ้าทุกๆคนปิดเทอมเนี่ยฉันไปพักผ่อนตากอากาศที่ฝรั่งเศสมาด้วยล่ะ Bonjour comment allez-vous Bonne journée
เออภาษาฝรั่งเศสนะ
ที่ฝรั่งเศสนะช็อกโกแลตอร่อยอร่อยฉันก็เลยซื้อมาฝากเพื่อนๆทุกคนเลย
ซื้อมาฝากพวกเราเหรอ
ใจดีที่สุดเลยตามมาเลยจ้าตามมาเลย
โอ้โหยายแพรริสกลายเป็นคนใจดีมีน้ำใจไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นั่นสิแต่ไก่จังว่าแบบนี้ก็ดีเนาะ
เห็นด้วยจ้า
ไอ้หยุดก่อนนะครับหยุดก่อน
ช่วยหยุดรถก่อนนะครับ
ขอความกรุณาด้วยนะครับ รถจอดสนิทแล้วเชิญ ข้ามได้เลยครับน้องไอติม
เชิญครับ ฮะจะพูดเอ็กซ์โปช่วยน้องไอติมข้ามถนน
มีแต่เรื่องดีๆตั้งแต่วันแรกแบบนี้เทอมนี้ต้องมีความสุขแน่ๆเลย
อืมแต่มีอยู่คนนึงอะที่ยังไม่เปลี่ยน
มาสายเหมือนเดิม
นี่นี่นี่หมายถึงใครกันเหรอฮะ
เอ๊ะกะละแม
<laughs> ไม่อยากจะคุยแต่คุยสักหน่อยก็ได้ฉันน่ะนะมาถึงโรงเรียนนี้เป็นคนแรกเลยนะจะบอกให้
ฮะจริงเหรอจ๊ะ
โอ้ยโม้แล้วจะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงยะ
หนูกะละแมเขาพูดจริงๆ
รู้ใหญ่
หนูกะละแมน่ะเขามาถึงตั้งแต่ประตูโรงเรียนยังไม่เปิดเลยแหละครูซาบซึ้งมากๆจนไม่อาจกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้
กะละแมเก่งที่สุดเลย
<laughs> ตอนนี้ฉันเป็นกะละแมคนใหม่ไม่มาสายอีกแล้วนะกานิกาปู
ยายกะละแมมาเช้าแบบเนี้ยเดี๋ยวต้องเกิดน้ำท่วมโลกแน่ๆเลย
ใช่ใช่น้ำท่วมโลก
ไม่จริงน้ำท่วมโลกยายกะละแมเธอทำน้ำท่วมโลกว่ะ
ป้าปุ้ย โอ้แล้วมาโวยวายกวนคนอื่นเขาอยู่ได้นะป้า
ใจเย็นๆจ้าป้าปุ้ยฝันร้ายเท่านั้นเอง
น้ำท่วมเออแล้วที่นี่ที่ไหนอะ
พวกเรามาตั้งเต็นท์พักแรมช่วงปิดเทอมกันที่หน้าร้านยายขายทุกอย่างไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ
ขายทุกอย่างจ้าร้านยายขายทุกอย่าง
เอ๊ะเอ้าเออแล้วนี่ยังไม่ได้เปิดเทอมหรอกเหรอ
อืมเหลืออีกเดือนนึงจ้าจะเปิดเทอม
ถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้นี้ฉันก็ฝันไปเองอะสิ
อ่ะฮะนี่ป้าฝันว่าเปิดเทอมแล้วอย่างนั้นเหรอฝันเหมือนฉันเลยอะฉันฝันว่าฉันไปถึงโรงเรียนเป็นคนแรกด้วยนะจะบอกให้
เอ๊ะไก่จังก็ฝันว่าเปิดเทอมแล้วเหมือนกันนะมีพวก เอ็กซ์ โฟร์ มาช่วยน้องไอติมข้ามถนนด้วยแหละ
และแพริสก็แจกช็อกโกแลตให้กับทุกๆคนด้วย
เอ๊ะนี่พวกเราฝันเหมือนกันจริงๆเหรอเนี่ยรู้สึกว่าพักหลังๆนี่เราจะฝันเหมือนเหมือนกันบ่อยจังเลยเนาะ
นั่นน่ะสิเพราะอะไรกันน่ะ
อะอาจเป็นเพราะพวกเราเป็นเพื่อนรักที่เคยร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันมาแล้วนะสิจ๊ะเราถึงได้ฝันเหมือนกันแบบนี้
แต่ตอนนี้ฉันง่วงแล้วนะ
ฉันว่าพวกเรานอนต่อกันดีกว่าอีกตั้งนานแน่กว่าจะเช้า
ก็ดีเหมือนกันจ้า
งั้นราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะทุกคน
ราตรีสวัสดิ์จ้า กะละแม
กะละแมกะละแม
กะละแม ไหนเพิ่งนอนเองไม่ใช่เหรอนี่มันอะไรกันอีกอะเนี่ย เฮ้ยนี่มันอะไรกัน เนี่ย เออเออเออทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ล่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีมันก็เป็นอย่างนี้ไปแล้ว ยังกับว่าพวกเรากำลังฝันต่อจากคราวที่แล้วยังไงอย่างนั้นเลย
ฮะงั้นก็แสดงว่าพวกเรากำลังอยู่ในความฝันใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยยังชั่วดีนะที่เป็นแค่ความฝัน
แต่ทำไมพวกเราฝันเหมือนกันแล้วก็ฝันต่อกันแบบนี้ด้วยนะ
<laughs> ก็เพราะพวกเราเป็นเพื่อนรักกันไงจ๊ะ
เออ
ตะกี้เป็นความฝันใช่ไหมเนี่ย
โชคดีนะที่เป็นแค่ความฝันนะ
นั่นสิเป็นความฝันที่น่ากลัวมากเลยนะ
แต่ทำไมอากาศหนาวจังเลยอะ
ทำไมจู่ๆอากาศก็หนาวขึ้นมาแบบนี้ มีแต่หิมะทั้งนั้นเลยที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
มีแต่น้ำแข็งเต็มไปหมดเลยยังกับอยู่ขั้วโลกเหนือน่ะ
แล้วเรามาอยู่ที่นี่กันได้ยังไงเนี่ย
โอ๊ยนี่มันเรื่องจริงหรือความฝันกันแน่เนี่ยฉันงงไปหมดแล้วนะ
พวกเราดูทางนั้นสิ
เอ๊ะนั่นเป็นอะไรกันน่ะ
หรือว่าจะเป็นที่อยู่ของมนุษย์หิมะ
มนุษย์หิมะงั้นเหรอก็ดีสิรีบไปขอความช่วยเหลือจากเขากันเถอะ
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็นมนุษย์หิมะที่กินคนขึ้นมาล่ะ
เอางั้นก็กลัวตั้งหลักก่อน
แต่เราต้องหาทางกลับบ้านกันนะไม่งั้นเราต้องติดอยู่ที่นี่ไปตลอดแน่ๆเลย
งั้น ลุยกันเลย เอาละนะ เฮ้ยเงียบสนิทเลย
หรือว่าเขาจะไม่ได้ยินมั้ง
ถ้างั้น พลังเสียงแข็งเฮลโล
หรือว่าจะไม่มีใครอยู่
นั่นน่ะสิ เฮ้ย เออเออนั่นอะไรอ่ะ เข้ามาแล้ว เข้ามาใกล้ๆด้วย จะทำไงแล้วอ่ะมาถึง
ปีศาจมนุษย์หิมะกินคน
อ๋อ
ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว
ข้างหน้านั้น
ไปเร็วเข้าไปเลยเข้าไปเลยไป เบรก เราวิ่งกลับมาที่เดิมนี่นะ
ทำไมวิ่งวนกลับมาที่เดิมตลอดเลยอ่ะ
หรือว่าเราจะอยู่ในความฝันเนี่ย
ฮัลโหล ช่วยเงียบนิดหนึ่งหน่อยสิฟังฉันพูดหน่อย
เอ๊ะ
ฮัลโหลแปลว่าสวัสดีไม่ใช่หรอคิดว่าฉันจะทำร้ายพวกเธอหรือไงอ่ะ ผู้กล้าทั้งสี่ฟังให้ดีนะมหันตภัยครั้งใหญ่กำลังจะมาเยือนโลกนี้อีกครั้ง ผู้ที่จะช่วยโลกให้พ้นภัยได้ มีแต่พวกเธอทั้งสี่เท่านั้น
โอ้โอนี่ยังไม่เปิดเทอมเลยนะเนี่ยงานเข้าซะแล้วมหันตภัยที่มนุษย์หิมะพูดถึงคืออะไรกันแน่ถ้าทางเทอมนี้สี่สาวของเราต้องเหนื่อยกันอีกแล้วล่ะค่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับโฟร์แองจี้สี่สาวแสนซนกันในตอนต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้น้องๆคงได้เห็นภาพน้ำท่วมเมืองแองเจิลทาวน์ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจริงได้ในอนาคตแล้วน้ำท่วมเมืองได้เพราะอะไรนั่นเหรอครับ ก็เพราะโลกของเราประกอบด้วยพื้นที่ที่เป็นน้ำประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นพื้นดิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนที่เป็นพื้นดินนี้คงอยู่ได้ก็เพราะว่ามันสูงกว่าระดับน้ำทะเลนั่นเองแต่ถ้ามีเหตุที่ทำให้หิมะจำนวนมากที่ขั้วโลกละลายเป็นน้ำก็จะเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำในทะเลทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นจนทำให้พื้นที่ที่ติดน้ำทะเลทั้งหมดต้องถูกน้ำท่วมนั่นเองคราวต่อๆไปเราจะมาดูกันนะครับว่าทำไมหิมะที่ขั้วโลกถึงละลายวันนี้บ๊ายบายครับ